ไม้ตียุงตัวนี้แรงมากเลยครับ ยี่ห้อเย็กรุ่น วาย จี D ศูนย์ศูนย์หก ตัวนี้ใช้ไฟ สองพันเจ็ดร้อย โวลต์ ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาจะใช้ไฟ สองพันสองร้อย โวลต์ ตัวนี้จะมากกว่า ห้าร้อย โวลต์ และสามารถตียุงตัวเล็กๆได้เลย ตัวใหม่แกะกล่องเลยดูว่าวัดได้เท่าไหร่ ใช้ความต้านทานขนาด หนึ่งร้อย เมกะโอห์ม เต็มสเกล ห้าพัน โวลต์ ได้ สองพันแปดร้อย โวลต์ ลองวัดกระแสตัวใหม่แกะกล่อง จากนั้นกดช็อตยุง สองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิแอมป์เมื่อผมกดสวิตช์ช็อตยุง กระแสขึ้น สองร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ เมื่อมียุงบินเข้ามาในตะข่าย ห้าร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ ก่อนจะทำการวัดผมได้ชาร์จถ่านให้เต็มเรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการวัดไฟสูง ตรงนี้ก็คือหม้อแปลงความถี่สูง ด้านนี้จะเป็นขด primary จะมีสี่ขา สองขด อันนี้หนึ่งขด อันนี้อีกหนึ่งขด เป็นสองขด หม้อแปลงความถี่สูงด้านเข้าก็จะมีอยู่สองขด ก็คือขดนี้กับขดนี้ จะมีอยู่ขดหนึ่งที่เป็น primary และอีกขดหนึ่งก็จะเป็นการจำกัดกระแสให้ขาเบสของทรานซิสเตอร์ ขด primary ก็จะเป็นศูนย์โอห์ม ส่วนขดที่จำกัดกระแสให้กับทรานซิสเตอร์มีความต้านทานอยู่ที่ ศูนย์จุดหก โอห์ม ส่วนด้านขดไฟสูงก็คือสองขานี้ ส่วนขานี้เป็นขายึดเฉยๆ สองขานี้ก็จะวัดได้ประมาณ สามร้อย โอห์ม การวัดผมจะวัดที่จุดนี้เป็นจุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ แล้วก็จุดที่ห้าสุดท้าย จุดที่หนึ่งขดลวดไฟออก วัดได้ เก้าร้อย โวลต์ จุดที่สองขดลวดอีกขาวัดได้ เก้าร้อย โวลต์ เท่ากัน จุดที่สามวัดได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โวลต์ จุดที่สี่วัดได้ สามพันสามร้อย โวลต์ และผมยังได้เปลี่ยน C ค่า สองสองสอง สองตัว สองตัวนี้ โดยการเปลี่ยนนั้นผมจะทิ้งขายาวกว่าของดั้งเดิม และผมก็ไม่ได้อัดกาวไว้ ส่วนของดั้งเดิมนั้นเขาจะอัดกาวไว้ด้วยนะครับ ตรงนี้ซีกไฟสูงนี่ทั้งหมดเขาจะอัดกาวไว้หมดเลย ส่วนซีกไฟต่ำนี่เขาไม่ได้อัดกาวไว้ C พวกนี้จะทำหน้าที่แรงดันสูงครับ ตัวนี้ตัวแรกจะมีค่าอยู่ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สอง เค โวลต์ ส่วนตัวนี้จะมีค่าอยู่ที่ สองสองสอง ทนแรงดัน สามพัน โวลต์ หรือ สาม เค โวลต์ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกับตัวนี้ก็คือค่า สองสองสอง ทนแรงดัน สาม เค โวลต์ ส่วนตัวน้ำตาลใหญ่ๆนี้ก็จะมีค่าอยู่ที่ สามสามสาม ทนแรงดัน สอง เค โวลต์ หรือ สองพัน โวลต์ ซี สี่ ตัวนี้เป็น C ที่สร้างไฟสูงครับ โดยทำงานร่วมกับไดโอด สาม ตัว
ไดโอดสามตัวนี้เป็นเบอร์ อาร์ สามพัน ทนแรงดันไฟกระแสตรงได้สูงสุดที่ สามพัน โวลต์ Forward Voltage เริ่มต้นที่ หนึ่งจุดสาม โวลต์
เพื่ออัพไฟให้สูงขึ้นเรื่อยๆ
และยังมี อาร์ ยี่สิบสอง เมกอีกสองตัว ทำงานร่วมกับหม้อแปลงความถี่สูง ถ้าวัดไฟที่ไดโอดขั้วแอโนดที่จุดนี้จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ ถ้าวัดที่ฝั่งแคโทดจุดนี้หรือจุดนี้ซึ่งเป็นจุดเดียวกันจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ ถ้าวัดที่ฝั่งแคโทดจุดนี้จะได้สูงสุดที่ สามพัน โวลต์ ส่วนไฟลบจะออกจากขั้วแคโทดออกมาที่ขั้วแอโนดกลายเป็น ground ของไฟสูง ถ้าวัดไฟจุดนี้จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ ไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ สองจุดนี้จะเป็นคนละขั้วของขดลวดเดียวกัน ตัวนี้เอาไฟลบออกจากขดลวด ส่วนตัวนี้เอาไฟบวกออกจากขดลวด
เมื่อเวลากดปุ่มไฟกระพริบแสดงว่าถ่านหมดแล้ว แสดงว่าถ่านต่ำกว่า สามจุดสาม โวลต์ อยากทราบว่าชาร์จไฟที่กระแสเท่าไหร่ และเมื่อชาร์จเต็มแล้วกระแสชาร์จจะถูกตัดออกหรือไม่ เมื่อชาร์จเต็มแล้วไฟจะได้กี่โวลต์ ตัวนี้ผมซื้อมาเป็นตัวที่สี่ ชาร์จไฟที่เริ่มต้น สองร้อยเก้า แล้วแล้วค่อยเพิ่มเพิ่มขึ้นไป เป็น สองร้อยสิบแปด เวลาชาร์จสังเกตดูจะมีสีแดง เมื่อชาร์จเต็มจะเป็นสีเขียวสังเกตกระแสจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เริ่มแรกจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ มิลลิแอมป์ แล้วก็เพิ่มเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้เพิ่มขึ้นมา สองร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์แล้ว ผ่านไปประมาณ สิบ นาที กระแสพุ่งขึ้นไป สองร้อยหกสิบหก มิลลิแอมป์แล้ว หลังจากนั้นกระแสค่อยๆลดลงเป็น สองร้อยหกสิบห้า มิลลิแอมป์ ชาร์จมาประมาณ สามสิบ นาที กระแสลดลงเหลือ สองร้อยยี่สิบหก มิลลิแอมป์ ผ่านไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง กระแสลดลงเหลือ สองร้อยเจ็ด มิลลิแอมป์ผ่านไปประมาณ สอง ชั่วโมง กระแสลดลงเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิแอมป์ ผ่านไปประมาณ สาม ชั่วโมง กระแสลดลงเหลือ หกสิบ มิลลิแอมป์สวิง ผ่านไป สี่ ชั่วโมง กระแสชาร์จลดลงเหลือ สอง มิลลิแอมป์ ไฟเขียวขึ้นแล้ว พอผมกดปุ่มช็อตยุงหนึ่งครั้ง กระแสจาก สอง มิลลิแอมป์พุ่งขึ้นเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์สวิง พร้อมกับไฟแดงขึ้นด้วย พอกระแสชาร์จเหลือ สอง มิลลิแอมป์ไฟสีแดงก็ดับกลายเป็นไฟสีเขียวขึ้นมาแทนแสดงว่ามีการชาร์จเต็มแล้วแต่กระแสยังกินอยู่ที่ สอง มิลลิแอมป์ก็แสดงว่ามันเป็นไฟของ แอล อี ดี สีเขียวตัวนี้ เท่ากับใช้เวลาในการชาร์จ สาม ชั่วโมงกว่าเต็มครับ แต่ถ้าเราซื้อมาใหม่ๆ เราจะชาร์จประมาณ หก ชั่วโมงเต็มครับ แต่นี่มันเป็นตัวเก่า เป็นตัวที่สี่ที่ผมซื้อมา ผมมีทั้งหมด เก้า ตัวแล้ว ตัวที่สี่ก็ซื้อมานานแล้ว ดังนั้นก็น่าจะเป็นถ่านเสื่อมครับ จึงชาร์จได้ใช้เวลาน้อยลง ผมจะลองถอดออกมาวัดว่าไฟขณะเต็มแล้วเนี่ยมันจะมีไฟที่กี่โวลต์ วัดไปได้ สี่จุดหนึ่งเจ็ดเจ็ด โวลต์
นี่คือวงจรไม้ตียุง ยี่ห้อเย็กรุ่น วาย จี D ศูนย์ศูนย์หก นี่ก็คือขั้วไมโคร ยู เอส บี ให้ใช้หัวชาร์จมือถือมาทำการชาร์จได้ นี่ก็คือถ่าน หนึ่งแปด ดหกห้าศูนย์ ขนาดน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง แอมป์อาว นี่ก็คือสวิตช์เลื่อนเปิดปิด นี่ก็คือสวิตช์กดเพื่อช็อตยุง ส่วนตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี ชาร์จเบอร์ ซี หก หนึ่ง เอช แต่ไปหาข้อมูลแล้วไม่มี ไอ ซี เบอร์นี้อยู่เลย เป็น ไอ ซี หก ขา ตัวนี้ก็เป็น ไอ ซี เจ็ดศูนย์สามสาม เอ หนึ่ง เป็น ไอ ซี ที่ทำการตรวจจับระดับแบตเตอรี่ เจ็ดศูนย์สามสาม ลงท้ายด้วย สามสาม หมายความว่าเมื่อไฟตกต่ำถึง สามจุดสาม โวลต์ ขา out จะเป็น ground ปกติขา out จะเป็น Open Drain ตัวนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี สอง สีอยู่ในตัวเดียวกัน มี สาม ขา จะมีไฟสีแดงและสีเขียวอยู่ในตัวเดียวกัน ส่วนตรงนี้ก็เป็นหม้อแปลงความถี่สูง ส่วนตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี แสดงผลเมื่อเรากดช็อตยุง เมื่อเรากดช็อตยุงมันจะติดสว่าง แต่เมื่อถ่านตกต่ำถึง สามจุดสาม โวลต์ลงไป แอล อี ดี ตัวนี้ก็จะกระพริบเป็นการแจ้งเตือนให้ชาร์จถ่าน ส่วนตรงนี้ก็คือตะข่าย ตรงนี้จะมีไฟสูงช็อตยุงอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย ถึง สามพัน โวลต์ เมื่อเรากดช็อตยุงไฟก็จะวิ่งผ่านสวิตช์มา ผ่านความต้านทาน สี่ร้อยเจ็ดสิบ โอห์ม จำกัดกระแสให้ แอล อี ดี เข้ามาที่ แอล อี ดี สีแดง แล้วก็ไปครบวงจรกับ ground ทำให้ไฟติด แสดงว่าพร้อมช็อตยุง ถ้าทรานซิสเตอร์ คิว สาม ตัวนี้ทำงาน แอล อี ดี แสดงผลจะดับ ในจังหวะแรก ไอ ซี เบอร์ เจ็ดศูนย์สามสาม เอ หนึ่ง ซึ่งมีรูปร่างเหมือนทรานซิสเตอร์ตัวเล็ก ที่ขาเอาจะเป็น Open Drain ก็คือไม่มีทั้งไฟและไม่มีทั้ง ground จ่ายออกมา ทำให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน ในจังหวะที่ไฟยังมากกว่า สามจุดสาม โวลต์ ขาเอานี้จะไม่เป็น ground ทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง ทำงาน เมื่อทรานซิสเตอร์ คิว หนึ่ง ทำงาน ก็จะดึงไฟที่ขา base ของ คิว สาม ทำให้ คิว สาม ไม่ทำงาน ทำให้ แอล อี ดี ติด การทำงานของวงจรไฟกระพริบมันเป็นเรื่องลึกลับเข้าใจยาก การทำงานน่าจะเป็นดังนี้ เมื่อไฟตกต่ำตั้งแต่ สามจุดสาม โวลต์ลงมา ขาเอาก็จะกลายเป็น ground ทำให้ คิว หนึ่ง หยุดทำงาน เมื่อ คิว หนึ่ง หยุดทำงาน ไฟก็จะผ่านความต้านทาน สี่จุดเจ็ด เค เข้ามาที่ขา base ของ คิว สาม ทำให้ คิว สาม นี้ทำงาน แอล อี ดี ดับ พร้อมกับ ซี หก จะทำการคายประจุ เมื่อ ซี หก ทำการคายประจุ ขั้วลบก็จะเป็นลบมากขึ้น ทำให้ไฟลบเข้ามาที่ขา base ของ คิว สอง ทำให้ คิว สอง ไม่ทำงาน พร้อมกับ ซี ห้า เก็บประจุ เมื่อ ซี ห้า เก็บประจุ ขั้วลบก็จะเป็นขั้วบวก เป็นไฟมากระตุ้นให้ขา base ทำให้ขา base ของ คิว สาม ทำงานได้ดียิ่งขึ้น เมื่อ ซี หก คลายประจุจนหมดหรือเกือบหมด ไฟผ่านความต้านทาน สี่จุดเจ็ด เค ก็จะเข้ามาที่ขา base พร้อมกับ ซี หก ก็จะทำการเก็บประจุ ขั้วลบก็จะกลายเป็นขั้วบวก ทำให้เป็นไฟมาเสริมที่ขา base ของ คิว สอง มากขึ้น ทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว สอง ทำงาน เมื่อทรานซิสเตอร์ คิว สอง ทำงาน ซี ห้า ก็จะทำการคายประจุ ขั้วลบ ซี ห้า ก็จะเป็นลบมากขึ้น เข้าไปที่ขา base ของ คิว สาม ทำให้ คิว สาม หยุดทำงาน แอล อี ดี ติดพร้อมกับ ซี หก ทำการเก็บประจุทำให้ขั้วลบเป็นขั้วบวกไฟวิ่งมาที่ขาเบสของ คิว สอง ทำให้ทำงานได้แรงยิ่งขึ้นเมื่อ ซี ห้า คายประจุจนหมดหรือเกือบหมดก็ทำให้ขั้วลบเป็นลบน้อยลงทำให้ไฟผ่านความต้านทาน สี่จุดเจ็ด เค มาได้มาเข้าที่ขาเบสของ คิว สาม บวกกับ ซี ห้า เก็บประจุทำให้ขั้วลบเป็นขั้วบวกมาเสริมไฟให้ขาเบสของ คิว สาม ทำงานมากขึ้นมากระตุ้นขาเบสของ คิว สาม ทำให้ แอล อี ดี ดับสรุปการทำงานจะทำงานตรงกันข้ามเช่นถ้า คิว สาม ทำงาน คิว สอง จะหยุดทำงานถ้า ซี หก เก็บประจุ ซี ห้า ก็จะคายประจุส่วนระยะการกระพริบเร็วของ แอล อี ดี ขึ้นอยู่กับ ซี หก อาร์ แปด อาร์ เจ็ด และ ซี ห้า อาร์ ห้า อาร์ หก ถ้าการคายประจุเก็บประจุของ C ช้า แอล อี ดี ก็จะกระพริบช้าลงถ้าการคายประจุของ C เร็วขึ้น แอล อี ดี ก็จะกระพริบเร็วขึ้นส่วนการช็อตยุงทำงานได้อย่างไรเมื่อเรากดปุ่มที่สวิตช์ไฟก็จะข้ามมาได้เข้ามาที่ขดลวดที่มีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้า โอห์มแล้วออกมาผ่านไดโอดผ่านความต้านทาน สามจุดเก้า เค จำกัดกระแสจากนั้นไฟเข้ามาที่ขาเบสของ คิว สี่ ทำให้ คิว สี่ ทำงานพอ คิว สี่ ทำงานก็จะทำการดึงไฟลงมาที่ขดลวดที่มีค่าประมาณ ศูนย์ โอห์มแล้วก็มาลงที่ ground ทำให้ขดลวดที่มีค่า ศูนย์จุดห้า โอห์มกลับขั้วทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว สี่ หยุดทำงานเมื่อทรานซิสเตอร์ คิว สี่ หยุดทำงานขดลวดขดนี้ก็จะทำการกลับขั้วอีกครั้งและก็จะมีไฟวิ่งผ่านไดโอดผ่านความต้านทาน สามจุดเก้า เค เข้ามาที่ขาเบสทำให้ทรานซิสเตอร์ คิว สี่ ทำงานอีกครั้งและจะเป็นไปแบบนี้เรื่อยๆด้วยความถี่ที่สูงมากทำให้เกิดการเหนี่ยวนำออกขดไฟสูงที่มีค่าความต้านทานอยู่ที่ประมาณ สามร้อย โอห์มไฟซีกลบก็จะผ่านไดโอดขั้วลบของไดโอดเบอร์ อาร์ สามพัน ไดโอดเบอร์ อาร์ สามพัน นี้จะบล็อกกระแสได้สูงสุด สามพัน โวลต์ ลงมาตรงนี้ก็จะเป็น ground ไฟสูง ส่วนอีกด้านหนึ่งของขดลวดไฟสูงก็จะผ่านขั้วบวกของไดโอดเบอร์ อาร์ สามพัน แล้วก็ผ่านไดโอด อาร์ สามพัน อีกตัวหนึ่งเข้ามาให้กับไฟบวกของตะข่ายตียุง ส่วน ground ไฟสูงก็จะเข้าอยู่ด้านนอกของตะข่ายทั้งสองด้าน ส่วนตะข่ายด้านในก็จะเป็นไฟ สามพัน โวลต์ ถ้าวัดไฟสูงที่ขดลวดไฟสูงด้านนี้เทียบกับ ground จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ ถ้าวัดไฟสูงด้านนี้ก็จะได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์เหมือนกัน ขดลวดไฟสูงด้านนี้ก็จะมาผ่านไดโอดเป็น ground ไฟสูง ส่วนขดลวดไฟสูงด้านนี้ก็จะผ่านไดโอดขั้วบวกมาเป็นไฟ ทางด้านนี้คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ โวลต์ เมื่อผ่านไดโอดไปก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์ เมื่อผ่านไดโอดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น สามพัน โวลต์ ตะข่ายก็เลยมี สามพัน โวลต์ ส่วนการทำงานของวงจรชาร์จไฟนั้นก็คือ เมื่อไฟต่ำกว่า สี่จุดสอง โวลต์ ขาหนึ่งนี้ก็จะกลายเป็น ground ทำให้ แอล อี ดี สีแดงติด และจะทำการชาร์จไฟไปเรื่อยๆ พอไฟได้ สี่จุดสอง โวลต์ เมื่อไหร่ ไฟสีเขียวก็จะติด ไฟสีเขียวติดได้เพราะเมื่อไฟได้ สี่จุดสอง โวลต์ ไอ ซี ตัวนี้ก็จะสั่งขาห้าให้เป็น ground ทำให้ไฟที่หัวชาร์จมือถือที่เข้ามาชาร์จนั้นผ่านความต้านทาน หนึ่ง เค จำกัดกระแสให้ แอล อี ดี ทั้งสองตัว แล้วก็ผ่านขั้วบวกออกขั้วลบมาลง ground ที่ ไอ ซี ทำให้ แอล อี ดี สีเขียวติด และ ไอ ซี ตัวนี้จะทำการตัดกระแสไฟชาร์จ การชาร์จก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย มิลลิแอมป์เมื่อตัดการชาร์จก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง มิลลิแอมป์ เพราะว่า ไอ ซี ตัวนี้ก็มีการกินไฟเล็กน้อย แล้วก็สีเขียวก็มีการกินไฟเล็กน้อย จึงทำให้เวลาตัดแล้วยังมีการกินกระแสอยู่ที่ สอง มิลลิแอมป์ซึ่งเป็นกระแสที่น้อยมากครับ ส่วนไฟเข้าฐานนั้น ไฟบวกจากหัวชาร์จมือถือจะวิ่งเข้ามาที่ขา สี่ ของ ไอ ซี ชาร์จ แล้วก็มาออกที่ขา สาม ของ ไอ ซี ชาร์จ เข้ามาที่ถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ เมื่อชาร์จเต็มแล้ว ไอ ซี ชาร์จก็จะทำการตัดไฟที่ขา สาม ออกไปสรุปจุดเสียที่พบได้บ่อยของไม้ตียุง ยี่ห้อเย็กรุ่น YG D ศูนย์ศูนย์หก อันดับหนึ่งก็คือที่สวิตช์ผลักเปิดปิด และสวิตช์ปุ่มกด สอง สวิตช์นี้ถ้าเกิดมีความต้านทานขึ้น จะทำให้ไม้ตียุงเสื่อมลงทันที นั่นหมายความว่าจะตียุงตัวเล็กไม่ได้ จะตียุงได้เฉพาะตัวใหญ่ เพราะว่าไฟทั้งหมดนั้นมันจะผ่านสวิตช์ทั้งสองตัวนี้ เมื่อเกิดความต้านทานขึ้น ไฟก็จะตกทันที การแก้ไขก็ให้ใช้น้ำมันโซแนกฉีดเข้าไปที่สวิตช์เปิดปิด แล้วผลักไปผลักมาอย่างน้อย สามสิบ ครั้ง ส่วนสวิตช์กดก็ให้ฉีดด้วยน้ำมันโซแนกแล้วกดซ้ำๆอย่างน้อย สามสิบ ครั้ง ถ้าไม่หายก็ให้ทำซ้ำก็จะใช้ได้ครับ สอง เนื่องจากไม้ตียุงนี้มีความทนทาน การกดสวิตช์ตียุงบ่อยๆ จะทำให้บอร์ดปิ้นล่อน จะเกิดปิ้นล่อนอยู่ที่วงจรไฟกระพริบ แจ้งเตือนให้ชาร์จเมื่อถ่านหมด อาการของมันก็คือเมื่อถ่านต่ำกว่า สามจุดสาม โวลต์ มันก็จะไม่กระพริบเตือน ก็คือจะมีไฟติด ซึ่งจะเป็นการหลอกว่าไม้ตียุงยังมีถ่านพร้อมใช้งานอยู่ และมีอีกอย่างนึงก็คือเมื่อถ่านต่ำกว่า สามจุดสาม โวลต์ แอล อี ดี ก็จะดับไปเลย ก็ให้ทำการบัดกรีที่วงจรไฟกระพริบก็จะกลับมาใช้ได้ครับ สาม ปกติไม้ตียุงรุ่นนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพันแปดร้อย โวลต์ แต่ถ้าไฟตกลงมาประมาณ สองพันหกร้อย โวลต์ ก็แสดงว่า C สอง ตัวนี้ค่าลดไปตัวละประมาณ สองร้อย พิโกฟาราด C สอง ตัวนี้จะเป็นค่าเดียวกัน จะมีค่าอยู่ที่ สองสองสอง ทนแรงดัน สาม เค โวลต์ เมื่อเปลี่ยน C สอง ตัวนี้แรงดันก็จะกลับมาเป็นปกติ ก็คือประมาณ สองพันแปดร้อย โวลต์ครับ สี่ มีอาการไม่ช็อตยุงที่ด้านใดด้านหนึ่งของตาข่าย หรือหน้าไม้ตียุง สาเหตุเกิดจากสายไฟขาด ให้ทำการต่อสายไฟเข้าไปก็จะใช้ได้ครับ